สวัสดีค่ะ ไม่สิมันต้องอะไรนะ こんにちは นี่ เฮ้ยตาออม คือเราก็อยู่ห้องข้างกันไงเพื่อน ไลฟ์ไหม พูดไทยได้ไหมพูดได้นิดหน่อยค่ะ こんにちは皆さん私は Mind four EVE です นี่ซ้อม สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ I'm in Japan we are in Japan โฟร์ อีฟ อยู่ญี่ปุ่น เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานไทยเฟสค่ะ ใช่ ซึ่งนี่คือการมาไลฟ์ก่อนนอน เพราะว่ารู้สึกว่านอนเถอะ พรุ่งนี้ต้องทำหลายอย่าง อืม แต่ก็มาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นะจ๊ะ อากาศดีไหมครับ ดีค่ะ เพราะว่า เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ เราว่ามันดีนะ คือมัน คือมันมีแดด เออ คือแดดมันก็ร้อนแหละ แต่ว่าพออากาศมันเย็นอะมันก็เลยให้ feel แบบเป็นความสดใสที่เย็นอะเออ ก็เลยชอบ โอเคนะ happy very good very good คิดถึงเราปะคิดถึงค่ะมัมเวนเออ ไม่เจอพี่สายนานเลยอะใช่ไหมแม่ เราไม่เจอกันนานเลยอะเราต้องหาเวลามา eating eating กันนะเนี่ย ที่ญี่ปุ่นกี่โมงแล้ว ห้าทุ่มยี่สิบหกค่ะ เร็วกว่าไทยสองชั่วโมงปะอืม พี่แม่นอนกับใครครับเรานอนคนเดียวจ้ะ Hello from Singapore. Hi. Hi from Japan. อืม สนุกไหม สนุกดีนะ เออ คือเราอะเรียกว่าอะไร เรา bias ประเทศนี้อยู่แล้ว โดยทุนเดิม แบบว่า I love Japan อยู่แล้วค่ะ ก็เลยค่อนข้างจะ happy มากๆ อืม แต่คิดอยู่ว่าจะไปไหนดี เออ คิดอยู่ แต่ก็ ก็คงไม่พ้นที่เดิมๆ ตอนเราต้องได้กินเนื้อค่ะ เราต้องได้กินเนื้อ เนื้อรอเราอยู่ วันนี้ได้ทำอะไรบ้างครับ วันนี้สู้ชีวิตกับการลงเครื่อง แล้วก็อืมเรียกว่าอะไรอะลงเครื่องมาปุ๊บ แล้วก็มาเช็คอินที่โรงแรม ซึ่งก็ยังเช็คอินไม่ได้ ก็เลยฝากกระเป๋า แล้วก็ไปแต่ละแต่แต่ เออ แล้วก็กลับมาเช็คอิน แล้วก็นอนไปแป๊บนึง แล้วก็ออกไปกินข้าวเย็นค่ะ ประมาณนี้ อืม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 ไปเซนซูจิ ก็น่าสนใจ คิงคิงแปลว่าอะไรคะเอ่มมันเหมือนแบบไปมันเหมือนแบบกล่อมนอนอะเออ นอนนะเค้งเค้งอย่างเงี้ย มันคือมันคือแบบนั้น อืม <laughs> พี่แม่ถ่ายรูปมาฝากเยอะเลยนะ ถ้าได้ถ่ายนะคะ นี่ ญี่ปุ่นหนาวไหม ก็หนาวตอนเย็นมันลมอ่ะ เป็นประเทศลม แต่ว่า โดยรวมดีนะ ไม่ได้แบบหนาวเกิน ไม่ได้แบบ ทนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ไง เพราะว่ามันเพิ่งวันแรก ใครจะไปทราบว่าวันอื่นๆจะเป็นยังไง อืม นั่นแหละค่ะทุกคนจริงๆอ่ะเรามาไลฟ์แป๊บหนึ่งเพราะว่าจะนอนแล้ว ก็น่าจะไปสักครึ่ง ไม่รู้ที่ไทยคือ สามทุ่มยี่สิบแปดป่ะ เออที่นี่ห้าทุ่มยี่สิบแปดไม่แน่ใจ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เราเหลืออีกสองนาทีให้ทุกคนนะคะ มาทอล์คคือทอล์คคือการก่อนที่ฉันจะลาไปนอนนะจ๊ะ อาบูบี for I ไหมอาบูบี <laughs> ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวใกล้นอนแล้วจ้ะ อืม <laughs> แต่ว่าก็คุยกันได้นะ เรายังเหลือเวลาอีกนิดนึง ก่อนที่จะจากกันไปจริงๆนะคะ แอคท่าหน่อยขอสามท่าได้ดิ อ่ะแถม ฝันดีนะคะทุกคน หลับไม่ฝัน ใช่ ขอให้หลับไม่ฝันนะคะ การหลับไม่ฝันมันดีที่สุดแล้วแหละ จะได้พักผ่อน อืม จะไปแล้ว มาอีกหนึ่งนาที ฝันดีนะคะ ดูเชียงฟอร์จบยังงับ มันอัพถึงไหนอ่ะ คือนี่อ่านไง โอ้ครึ่งแล้ว บ๊ายบายค่ะ หลับไม่ฝันนะคะทุกคน เค้งเค้งเด้อสูบะบุยบะบุย บ๊ายบาย ใช่มาแป๊บนึงจริงไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ เจอกัน พรุ่งนี้ Official ก็คงอัปเดตนะคะ โฟอีมาเล่นงานไทยเฟสนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะกลับไทยนะคะ บ๊ายบาย